โอ้วันนี้มีผู้เข้าร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเกติยาจารย์เช้าวันนี้ รวมทั้งสิ้น 3,709 ท่าน
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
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 สาธุ อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
และท่านเต็นก็ได้แบ่งคนมาสวดมนต์ออกมา 2-3 ประเภท 1 ประเทศไทย ทั้งหมด 4 ภาค 2 กลุ่มรุ่งอรุณอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอเมริกา 3 สปป.ลาวก็มาร่วมสวดมนต์ด้วย ที่จริงมามีจากออสเตรเลียก็มี จากแคนาดาก็มี ฝรั่งเศสก็มีแต่ว่า เขาไม่ได้ขึ้นหน้าจอซูมมั้ง เขาบอกว่าเขาสวดมนต์อยู่ แต่ว่ามี2 คนเท่านั้นเองอยู่ฝรั่งเศสก็2 คน อินโดนีเซียก็2 คนหรือ3 คนนี่แหละ แล้วก็ที่ แคนาดาก็เห็น1 คน เห็น1 คนมีหลายประเทศเหมือนกันขออนุโมทนากับทุกท่านที่ เข้ามาร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ ถ้าท่านอยู่ภาคไหนจังหวัดไหน ลงท้ายให้หน่อยก็ดีเนาะ พระคุณเจ้าจะได้รู้ว่าท่านอยู่ ภาคไหน อยู่ประเทศไหน ก็จะได้อนุโมทนาบุญด้วยเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ คนนั่นอยู่ที่นั่นคนนั่นอยู่ที่นั่นมาร่วมสวดมนต์ด้วยโอ้ยดีใจเหลือเกิน เช้าวันนี้วัดเทพเจติยาจารย์ฝนตกหนักมาก ไม่ได้หมายความว่าเอาตาชั่งไปชั่งนะ ฝนตกหนักแล้วเอาไป เดินออกไปข้างนอกเอาตาชั่งมาชั่งน้ำฝนไม่ใช่ ฟังเสียงมันตบบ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 บโอ้ตกหนักจริงๆแต่ก็ตกหนักนี่ประมาณสัก20 กว่านาที แล้วก็จางหายไป ขณะนี้ก็ยังตกอยู่แต่ว่า มันไม่หนัก ตก เบาๆเป็นละอองฝนแล้ว ตกพรำๆแต่เมื่อฝนตกเนี่ย มันก็ทำให้พื้นที่เกิดความร่มเย็นชุ่มฉ่ำเปียกแฉะ ต้นไม้ต้นหญ้าโอ้ได้รับน้ำฝนแล้วก็ เกิดความเจริญเติบโตขึ้นมา พื้นดินก็เปียกแฉะ มันก็ดีเหมือนกันทำให้ร่มรื่น เย็นสบาย ในขณะเดียวกันเราก็มา ทำให้ฝนตกไปที่ใจของเราคือการสวดมนต์นี่แหละ บางคนก็เปล่งเสียงเต็มที่อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาโอ้โหเปล่งเสียงเต็มที่ บางคนก็บึมพำบึมพำอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา บางคนก็ค่อยๆบางคนก็ว่าในใจ หลวงปู่มั่นก็บอกว่าการสวดมนต์เนี่ยสวดในใจ มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนจักรวาล สวดในใจนะ สวดในใจมีอานุภาพแผ่ไปได้แสนจักรวาล ถ้าสวดออกเสียงพอประมาณ แผ่ไปได้ แสนโกฏจักรวาล ถ้าสวดออกเสียงดังที่สุดก็แผ่ไปได้อนันตจักรวาล แม้สัตว์ที่อยู่ในสามภพ ก็ได้รับความสุขเมื่อแว่วเสียงพุทธมนต์ผ่านลงไป นั่นหมายความว่า สวดในใจก็มีคลื่นกระแสจิต สวดออกเสียงพอประมาณก็มีคลื่นกระแสจิต สวดเสียงเต็มที่ก็มีคลื่นกระแสจิตมันก็เลยแผ่กระจายออกไปได้ไกลๆพอได้ยินเสียง สวดมนต์เป็นแค่แว่วไปเท่านั้นเหมือนฟ้าแลบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บเนี่ยมันก็เกิดความสว่างไสว แต่ความสว่างไสวนั่นมันแค่แวบเดียว แวบเดียวมันก็เกิดความ สว่างไสวมันก็เหมือนกับใจของเรานี่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังท่านก็พูดในหลักสูตรครูสมาธิหรือว่าการแสดงธรรมต่างๆท่านบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ย แค่จิตของเรา สงบแป๊บเดียว เหมือนช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ย ก็ทำให้ได้อานิสงส์อย่างมาก มีอานิสงส์อย่างมากได้อย่างไรโอ้ยมันก็จะทำให้เกิดปีติเกิดความเอิบอิ่มเกิดความเบิกบานใจ มันเกิดความสงบมันก็แผ่ซ่านแป๊บเดียวโอ้เบาวิว เบาวิว โอ้ยเย็นใจเหลือเกินโอ้ยชื่นใจเหลือเกินโอ้ยเบิกบานใจเหลือเกิน มันซาบซ่านไปทั่วร่างกายของเราในเกิดปีติ อันนี้แค่แวบเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแค่จิตมันสงบ ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ย มันยังทำให้จิตของเราเบิกบานชุ่มฉ่ำขนาดนี้ นั่นหมายความว่า จิตของเราเนี่ยได้รับการกรองอารมณ์ได้ดีแล้ว มันก็เลยเป็นหยดน้ำใสหรือว่าอารมณ์ที่มันสะอาด ไหลเข้าสู่ใจของเราแค่หยดติ้ง หนึ่งเข้าไปติ้ง หนึ่ง ติ้ง หนึ่งติ้ง หนึ่งมันเข้าไปแล้วติ้งติ้งมันหยดแต่ว่าต้องกลั่นกรอง พอกลั่นกรองด้วยการว่าพุทโธพุทโธนี่คือกรอง พุทโธพุทโธพุทโธแล้วว่าค่อยเข้าเข้าค่อยเข้าค่อยเข้าค่อยเข้าแล้วสุดพุทโธหาย พอพุทโธหายแล้วจิตของเรายังอยู่ที่ผู้รู้แต่ว่าผู้รู้น่ะคือพุทโธ พุทโธขั้นนี้เรียกว่าขั้นละเอียดแล้ว ละเอียดจนกระทั่งเราไม่ได้ว่าพุทโธพุทโธแต่เราก็รู้ เพราะฉะนั้นพุทโธก็คือผู้รู้ พุทโธคือผู้ตื่น พุทโธคือผู้เบิกบาน ถ้ามันถึงขั้นนี้แล้วนั่นคือขั้นละเอียดแล้ว จิตของเราได้กรองอารมณ์อย่างละเอียด ละเอียดจนกระทั่งเบาวิวเบาทั้งกายเบาทั้งใจ นั่นคือเราได้กรองอารมณ์ของเราอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าถึงขั้นนี้เรียกว่า ได้กรองอารมณ์อย่างดีที่สุดแล้วมันจึงเกิดอาการอย่างนั้น ถ้าหากว่ากรองยังไม่ได้ที่ความละเอียดของจิตก็ไม่เกิดขึ้น มันก็ยังกรองต่อไป พอกรองมากเข้ามากเข้ามากเข้า มันก็ค่อยละเอียดลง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 พอละเอียดได้ที่มันก็เกิดเบา สบายโล่งโปร่ง นี่คือ มันเย็นสบายแล้ว ก็เหมือนน้ำฝนที่ตกลงมา ถ้ามันตกได้ที่ ตกแรงๆเนี่ยมันก็ ทำให้ รู้ว่ามันหนักปุกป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 ักแล้วก็โอ้โห แต่ถ้าตกเบาๆเย็นสบายโอ้ย คนถูกละอองฝนนี่มันจะรู้สึกเย็นฉ่ำไปถึงหัวใจ ลมพัดมาเนี่ยโอ้ย โอ้ย แม่ เย็นหนาวจะเยือกเข้าไป มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคือเกิดความ เย็น เกิดความเบาเกิดความสบายเหมือนเรานั่งสมาธิ นี่คือจิตของเรามันละเอียดแล้ว เพราะฉะนั้นการได้ทำสมาธิการได้สวดมนต์การได้เดินจงกรม การได้อ่านหนังสือธรรมะ นั่นคือการได้กลั่นกรองอารมณ์ของเราให้เกิดความเป็นหนึ่ง เมื่อความเป็นหนึ่งมากเข้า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 หลายครั้งหลายหน มันก็จะเกิดความละเอียดของจิต เมื่อเกิดความละเอียดของจิตนั่นแหละมันถึงจะเกิดความเบาความสบาย แต่นั่น ไปเบาไปสบายมากเกินไปก็ไม่ดี มันจะทำให้ เกิดการสูญเสียพลังจิตพอมากไป มันก็ทำให้เราขี้เกียจ เพราะว่าติดสุขสบาย อาการสุขสบายใครๆก็ต้องการแต่ว่ามากไปมันก็เลยทำให้ขี้เกียจ พอขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรอย่านั่งแฉะนอนแฉะยืนแฉะเขาว่าแฉะแฉะอย่างนั้นน่ะ ก็คือขี้เกียจ เพราะฉะนั้นต้องมาพิจารณา ถึง สังขารร่างกายของเราเนี่ย เรามานั่งสุขสบายอย่างนี้ เรามานอนสุขสบายอยู่อย่างนี้ เราจะมาเดินแบบสุขสบายอยู่อย่างนี้ มันทำให้เราขี้เกียจ แทนที่จะได้พลังงานนี้ไปใช้ประโยชน์แล้วก็มานั่งสบายเกินไปมานอนสบายเกินไป มันก็เลย ประโยชน์ก็เลยน้อยเพราะฉะนั้นเอามาพิจารณาถึงเรื่อง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราสุขก็เท่านั้นทุกข์ก็เท่านั้น เสียใจก็เท่านั้นกังวลใจก็เท่านั้น ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ต้องพิจารณาอย่างนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะชีวิตผ่านไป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 เนี่ยมันก็แก่ชราลงแก่ชราลง เราไม่รู้ว่าเราจะไม่แก่หรือ เราต้องรู้ว่าเราต้องแก่สักวันหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะป่วย สักวันเราก็ต้องรู้ ไม่รู้ว่าเราจะต้องตายสักวันเราก็ต้องรู้ นี่คือการพิจารณา เพราะว่า เราก็ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคนเหล่านั้น เมื่อเขาละจากโลกไปแล้วร่างกายของเขาเป็นอย่างไร มันยังคงที่โอ้ยังหล่อ ยังสวยอยู่อย่างเดิมใช่ไหม ไม่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองเน่าเพะฟองพองอืดเน่า มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันจะคงที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์หมายความว่ามันไม่คงทนถาวรไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป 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 ในที่สุดร่างกายที่ว่าหล่อที่ว่าสวย มันก็ค่อยผุพองเน่าเหม็น กลายเป็นดิน น้ำไฟและก็ลม ก็เรียกว่ากลับสู่บ้านเดิม กลับสู่บ้านเดิมของมัน เมื่อกลับสู่บ้านเดิม เราก็จะไม่รู้ว่าโอ้เมื่อก่อนนี่ คนนี่หล่อ หล่อคนนี้สวยสวย สวยอะไรเป็นดินแล้วเป็นน้ำแล้วเป็นลมเป็นไฟไปหมดแล้วหารูปร่างตัวตนเมื่อก่อนสวยเป็นยังไงหล่อเป็นยังไงหาไม่มีเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงการทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นี่แหละปัญญามาพิจารณาอย่างนี้จึงจะทำให้เกิดสติ ระลึกรู้ สัมปชัญญะก็ใคร่ครวญอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นจริงไหม ปัญญาก็พิจารณาให้ถี่ถ้วน แล้วในที่สุดเราก็จะเข้าใจพอเข้าใจแล้วอ๋อ สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้เองแม้เราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาจมปลักกับความทุกข์ความกังวลใจเรื่องร่างกายของเราเรื่องสามีของเราเรื่องภรรยาของเราเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยของเรามากไปจะเป็นการยึดติด พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าการยึด มั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นจากการยึดมากหรือยึดน้อยถ้ายึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อยไม่ยึดก็ไม่ ทุกข์ มันก็จะเบาก็สบายโอ้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น อะไรก็เป็นอย่างนี้ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรคงทนถาวรเพราะฉะนั้นความสุขเข้ามา ความทุกข์เข้ามาความหงุดหงิดเข้ามาความเบ่งเข้าความเซ็งเข้ามา ความเบื่อความรำคาญเข้ามามันก็ต้องจางหายไปสิ่งที่ทำได้ในขณะนี้เมื่อเข้ามาแล้วก็เอา ลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธ รู้อยู่ตัวนี้ อย่าไปซ้ำเติมเขา อย่าไปกังวลคำว่าซ้ำเติมคือไปกังวลไปคิดในสิ่งที่มันเป็นลบๆแล้วก็เอา มาอยู่ที่ลมหายใจหมายถึงเอาจิตของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสให้พวกเราเนี่ยรู้จัก เอาจิตมาไว้ที่กายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายเคลื่อนไหวอย่างไรจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะปรุงอาหารหรือว่าจะซักผ้าหรือว่าจะ เปิดแอร์ปิดพัดลมจะเข้าห้องน้ำห้องสุขา อันนี้ก็รู้ ทีนี้รู้แล้วก็ต้องคิดว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ลบนี่มันทำให้จิตขุ่น ถ้าบวกทำให้จิตใสเรื่องอะไรจะทำให้จิตขุ่นเล่าก็บอกตัวเองอย่างนี้ต้องทำให้จิตใส ใสแล้วยังไม่พอใสแล้วใสอีกใสแล้วใสอีกใส ใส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  อย่างนั้นแหละให้มันใสมากๆแล้วในที่สุดจิตของเราก็จะเกิดความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์คือเป็นแก้วอะไรเป็นแก้ว ที่พระเจ้าตรัสว่าพุทธรัตนะ คือจิตของเราเนี่ยเป็นแก้ว พุทธะคือผู้รู้แก้วใส บริสุทธิ์ธรรมรัตนะ คำสอนของพระเจ้านั้นกลายเป็นแก้วใส ที่อยู่ในจิตของเราสังฆรัตนะคือเรานี่จะเป็นพรรคพวกผู้ที่มีจิตใส ไปอยู่กับผู้ที่ใส ไม่ได้ไปอยู่กับผู้ที่จิตขุ่น หมายความว่าขยะก็อยู่ส่วนขยะ สะอาดก็อยู่ส่วนสะอาดมันจะไม่ปะปนกัน มันก็แยกกันอยู่ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันอยู่ในโลกนี้ โลกนี้ส่วนสะอาดก็มีส่วนสกปรกก็มีในร่างกายของเราก็มีกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะกระเพาะอุจจาระมันอยู่ในนี่ แต่ว่าส่วนสะอาดมันก็มี ส่วนสกปรกมันก็มีไม่ใช่ไม่มีมันก็อยู่ด้วยกันแต่ว่ามันแยกส่วนกัน เพราะฉะนั้นส่วนใดที่มันสะอาดมันก็ดีส่วนใดที่สกปรกมันก็ดี ดีส่วนสกปรก ใครชอบอยู่ส่วนสกปรกก็ไปอยู่ส่วนสกปรกใครชอบส่วนสะอาดก็อยู่ที่ส่วนสะอาด อะไรมันจะเกิดโรคภัยอะไรจะเกิดทำให้สุขภาพดีเราก็พิจารณาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็เป็นการ ทำให้ส่วนดีเกิดขึ้นหรือว่าส่วนสะอาดเกิดขึ้นนั่งสมาธิก็เป็นการทำความสะอาดเกิดขึ้น คิดฟุ้งซ่านคิดเบื่อคิดเซ็งก็ทำให้เกิดส่วนสกปรก คิดหงุดหงิดก็ทำให้เกิดส่วนสกปรกก็ไปอยู่ส่วนโน้น เพราะฉะนั้นจึงมีอารมณ์ ดีและอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ดีมันก็ทำให้จิตใสอารมณ์ไม่ดีก็ทำให้จิตสกปรก เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาพิจารณาเอา เราจะเอาส่วนสกปรกหรือว่าเอาส่วนใสส่วนสะอาด ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ส่วนสะอาดก็รู้มันส่วนสกปรกก็รู้มัน สกปรกมันเป็นยังไง ส่วนสะอาดเป็นยังไงก็พิจารณาอยู่เนี่ย ถ้าคิดจะพิจารณามากไปก็เอามาไว้ที่ลมหายใจอีกแหละเดี๋ยวมันฟุ้งซ่าน สกปรกก็ไม่ดีสะอาดก็จะไม่ดี มันดีแต่มันไม่ดีมาก ก็เลยมาอยู่ที่ลมหายใจอ้าวฟอกต่อไปฟอกอากาศต่อไปพุทโธพุทโธพุทโธ อยู่ที่ผู้รู้พุทโธพุทโธอย่างนี้ นี่คือวิธีฟอกอารมณ์ให้กลายเป็นอารมณ์ดีก็จบไว้เพียงเท่านี้